เอา
กินสตรอเบอรี่ค่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะ หยิบหนึ่งอันค่ะวาวา
งาม
ไอ้โอ้ยกินทั้งคำเลยเหรอ ค่อยๆกินสิ เปรี้ยวไหม ไออันเดียวทีละอัน <laughs> เลือกอันใหม่ด้วย ไอ้อ้วน
ยามือ
เปรี้ยวเหรอลูก <laughs>
วิค่ะ
กินทีละอันไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวติดคอ ค่อยๆกินค่ะ กินสตรอเบอรี่ กินสตรอเบอรี่เปรี้ยวแน่ๆเลยดูมันทำหน้า เป็นยังไงอะอร่อยไหมอะ อร่อยไหมคะ ไม่หยิบทิชชู่เตรียมไว้ก่อนเลย กล้องชัดไหมทุกคน บอกหน่อยสิ
อาวาวา
ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์อุ้ย ไม่เห็นคอมเมนต์เลย อ่ะ มาแล้วคอมเมนต์ กล้องชัดไหมคะ ถามหน่อย ชัดค่ะ ครู ครูตอยนะคะ
ไออีไออี
เอาอีกเหรอคะ อ่า นี่นี่นี่ซนแล้ว ไอ้ช่วย
ยายายา
เอาอีกไหมคะ
ไออี
เอาอีก ไหนแบมือมาซิกินหมดหรือยัง แบมือซิ ไหนอ้าปากซิหมดหรือยังคะ อ่า ไหนอ้าปากซิคะอัญญา <laughs> ไม่ยอมอาแสดงว่ายังไม่หมด <laughs> อ่ะอ้าปากก่อนชิหมดยัง
เอาครับ
โอ้โห แก้ม โอเค <laughs> ดูทำหน้า อุ๊ย อุ๊ย
Baby
บอแบแล้วนะ หมดแล้วนะคะ
ทำไง
ทำไงอ่ะ พอแล้วเนาะ โอเคไหมอ่ะ
ดักแด้
<laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ยำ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 
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่าๆนะ
ยำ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 
ใกล้จะสิบโมง คนที่มาดูเราแสดงว่า ไม่ได้ทำงานใช่ไหม หรือว่าทำแหละแอบดูด้วย
ยำยำยำ
หรือว่าแอบดูแบบไม่เปิดเสียง เพราะว่าเปิดเสียงไม่ได้เดี๋ยวคนเห็นว่าแอบดู งำ
ไออี
เอาอีกอ่ะหมดแล้วอ่ะเช็ดมือก่อน เช็ดมือ เช็ดมือ
แม่
เช็ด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 โอ้วันนี้กินไม่เลอะเสื้อเลยนะเก่งมาก สวย เช็ดมือเช็ดมือ เช็ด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  ไม่ว่า
ไออี
เอาอีกเหรอคะมันหมดแล้วอะคะ ง่ำ เอาไปไหนอะ <laughs> หมดแล้วหนีเลยเหรอ วาวะ เดี๋ยวอัญญามันไปดื้อ ได้ยินเสียงเลยเนี่ยไปเปิดถุงที่เมื่อกี้เอาสตรอเบอรี่ออกมา อุ้ยมันเจอส้ม มันเจอส้มมันเจอส้ม
สีชม
<laughs> เฮ้ย
สีชม
มันรู้เรื่องงี้เอามานี่
สีชม สีชม
อันนี้เข้ามาสิ
สีชม สีชม
อันงั้นต้องนั่งเรียบร้อยแล้วเดินไม่ได้แล้วกินส้มเดี๋ยวเลอะนั่ง sit down sit down เอามากินด้วยไหม
สี
อ่ะกินด้วยละเช็ดมือ เช็ดมืออ่ะเดี๋ยวมีเปิดส้มให้กินเปิดส้มนั่งเรียบร้อยก่อน นั่งเรียบร้อยทำยังไงคะ อ่ะมีเปิดให้แล้วนะนั่งเรียบร้อยนะหยิบทีละคนนะคะ
อาจารย์
อ่ะ อุ้ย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 
เนี่ย
อ่ะนั่งเรียบร้อยนะ
สีส้ม
<laughs> กินส้ม อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
<laughs> อร่อยไหม <laughs>
วิ่งอร่อย
อร่อยไหมคะช่วย
อร่อย
อร่อย อร่อยไหมคะอ้วน
อร่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้ำมัน
อร่อย
มัน
หมดแล้วนะ เช็ดมือตรงนี้ค่ะ
นี่
เช็ดมือตรงนี้ค่ะ เฮ้ เด็กชอบกินผลไม้ ตอนนี้พยายามจะไม่ขาดตอนการแบบ ให้กินผลไม้ กินไข่ต้มอะไรเงี้ยเขาจะได้ติดไปเรื่อยๆจนโตเออ เอ๊ะ กินส้มนะ ไม่มีใครคอมเมนต์เพิ่มเลยเหรอคะ ทุกคนปิดเสียงแอบดูกันหมดเลยเหรอ อุ้ย Star Party
ส้ม
Star Party อยู่ดีได้มันต้องสามพันใครให้เราเนี่ย
ส้ม ส้มค่ะ
ส้มค่ะขอดูหน่อย คุณแก้วอารยานะคะส่งมาพันสองร้อยดวงเอลิซา one thousand two hundred stars
อร่อยอร่อย
แล้วก็คุณเซนฟางนะคะเชเชนฟางนะคะหกร้อยสิบดวงนะคะ I already got your star thank you
อะไร
แล้วก็ยังมีคุณเปียนะคะคุณวิริยาป้าหนึ่งนะคะ โอ้คุณเชนฟางส่งมาหลายรอบมากเลยอ่ะ คุณ คุณเกรมมิโร่นะคะส่งมาห้าสิบดวงคุณกบหนึ่งร้อยดวง คุณนรีนะคะหนึ่งสิบดวงนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ อ่ะ สองสาว วันนี้ชุดน่ารักไหมล่ะ ชุดของอะไรนะ อ่าสายฟ้าพายุมามีก็ใส่นะนี่มีให้ดู นี่ของมีก็ใส่นี่ของมีเป็นสีชมพู
อร่อย สีส้ม
กินส้ม
สีส้ม อร่อย
อะไรนะคะ อายา อายาพูดอะไรนะคะ ดูกระจกบ้านฉันสกปรกมากลูกจับ ไปแลบลิ้นใส่กระจก อร่อยมากไหมคะ วันนี้มามีไปกิน ข้าวมาแล้วในสลัดมันมีอุ้ยแต่ละ มีสตรอเบอรี่กับส้มเนี่ยแหละมามีก็เลยเอากลับมาให้ลูก โอ้ยแต่ละแต่ละแต่ละหกลูกเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้วนโถอ้วน อ้วนล้มลงไปนอนเลยสะดุดขามามี <laughs> ไม่ลองสักคำเจ็บไหมลูก โอ้ น่าเลยหมด อืมเดี๋ยวต้องใช้ทิชชู่เปียกแล้วแหละ ทิชชู่แห้งอย่างเดียวเอาไม่อยู่ เย้ ทำไมไม่มีคอมเมนต์เพิ่มเลยล่ะ เครื่องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า โอ้ยหยดไปหมดแล้วลูกคะ
ยมยม
ดูดดูดเนาะแท้ๆเนาะ ใช่ไหมคะ แบบนี้ชอบเนาะเหมือนกินข้าวโพดเนาะ อ้ำ ไหนว่ามาใช่มีเช็ดสิ เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเลอะเทอะไปหมดแล้วลูก อืมดูมือ ดูหน้า <laughs> เออเอาเลย อืม ตอนนี้ พี่ๆไปพักกินข้าวนะหม่ามี้ก็อยู่กับลูกไปก่อน กินส้มค่ะป้าโน
กินข้าวเลย
เอามาทิ้งนี่มาทิ้งนี่ค่ะอัญญาไอวะ
อร่อยไหม
แทะเป็นข้าวโพดเลย เนี่ยตามเก็บตามเก็บที่มันกินเนี่ย
อร่อยไหมคะ
รู้ดีด้วยนะเอาให้กินแต่สตรอเบอรี่พอกินหมดปุ๊บมันไปค้นถุงที่เมื่อกี้เอาสตรอเบอรี่ออกมามันก็เลยเจอส้มอีกกล่องหนึ่งเอามาเอากิน
มาอ่ะ อ่ะถือนี่ไว้ลูก เช็ดมือ
กินเกลี้ยงเลยดูสิ กินเป็นด้วยนะ เมื่อวานใครได้ดูไลฟ์พ่อๆมั่งอ้าวอัญญาออกไปแล้วเหรอลูก ฮะเมื่อคืนอัญญาได้ดูไลฟ์พ่อๆไหมคะ ได้ดู
ไม่เอา
ดูไหมคะ
กินแบบนี้
<laughs> ไอ้อ้วนออกมาพี่รู้มันไปอยู่หลังพัดลม
อัญญานี่นะนี่
เสร็จแล้วยังอ่ะเช็ดมือไหม เช็ดมือไหมหม่ามีเช็ดมือให้ไหม
กินอะไรเละเนี่ย
อายา
อัญญานะ
อัญญาเดี๋ยวล้มออก หมูเอ้ย อ่ะ ไม่รู้จะแยกร่างไงเลยเพราะว่าลูกก็ ต่างคนต่างไปคนละทาง
หมดยังมาเก็บทีนี้นะ
นี่เช็ดมือมา นี่เอา
ขมมามั้ง กินเปลือกเลยเหรอ ไปแล้ว กินยันเปลือกเลยเหรอลูก
เช็ดมือไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอาแต่มือเลอะมากเลยนะ แล้วดูหน้าสิเช็ดหน้าไหมคะ
ไม่
ไม่เอาได้ยังไงอ่ะเนี่ย
ตกนะ ตกนะ
อ่ะกลับตัวเป็นแล้วนะ เอ๋สวยดูมันแอบยิ้มเอ๊ะเดี๋ยวตกไปข้างหลังนะไอ้อ้วน
ไม่
นั่งเหรอนั่งได้เหรอเดี๋ยวหงายหลังนะลูก
เดี๋ยวหงายนะ ตุ๊บ โอ้โหเข้าใจด้วย
อ๋อ เมื่อกี้มันสะดุดเท้าออยล้มลงมาเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลยโป๊ะไม่ร้องสักคำ
เอามั่ง เอามั่งเอามั่งตกนะวะ กินให้หมดก่อนลูก
กินเกลี้ยงจริงเนี่ยไม่ขมเหรอลูก
มา
แท้เปลือกเนี่ยให้ป้านุชไป
มา ทิ้งเอาไปทิ้ง
เออพอแล้วมาเช็ดมือเช็ดมือป้านุชป้านุชเอาผ้าทิชชู่เปียกเช็ดมือมันหน่อย
只要爱情，
ไม่ไม่ป้ายเบาะสิคะเดี๋ยวเบาะเหนียวหมดเลย
爱情什么？
ไม่ฉีดชมอ่ะชมมันหมดแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่ให้ป้านุชเช็ดมือก่อน
น่ะชมไม่เช็ดปากครับ
เดี๋ยวมามีเช็ด นี่ไล่เช็ดขอบข้อก่อนโอ้โหอะไรเนี่ย
เอามือมือก่อนมือมือเอามืออีกข้างอีกข้าง
ดู
อีกข้างอีกข้าง
เลี้ยงเด็กนะใช้ทิชชู่เปียกเปลืองมากจริงๆค่ะ ทิชชู่เปียกนะมามีแนะนำให้มีทั้งแบบที่เป็นแอลกอฮอล์แล้วก็แบบธรรมดานะ เพราะว่ามันจำเป็นมากๆแบบแอลกอฮอล์เวลาสมมติเราออกไปข้างนอกใช่ไหม เวลาลูกแบบทำธุระอย่างเงี้ย
จำจำจำ 小小。
<laughs> ถามหาซะ <laughs> มันจะกระโดด
แล้วทำไมไม่ไปหยิบเสาก่อนล่ะลูก
เดี๋ยวมีเอาให้
อ่ะ โอ้หายไปเลย
เอ้า ลงไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่จะหมด
เวลาลูกทำ
เอาเอาเอา
ธุระนะ เอามากินของพี่ไอ้อ้วน เอามาพอแล้ว เช็ดมือแล้วยังจะมาจับส้มอีก
พี่หนีเลย
อ่ะพูดไม่จบ
หันไปหามามีแล้วก็จับจับจับเลย
ทิชชู่ เปียกแบบแอลกอฮอล์นะมันจะช่วยแบบว่าทำความสะอาดดีมาก กลิ่นที่จะติดค้างหลงเหลืออยู่บอกได้เลยว่าไม่มีเกลี้ยงหมดสนิท
จำ
สบายใจสะอาดแบบสบายใจ
ตกตก
อันนี้ก็จะพกเอาไว้แบบเช็ดมือ
ไม่เอาไม่ไม่เอานี่ตกลงไปด้วย
เวลาสมมติว่าเราไปแบบ
ตกไปอย่างเดียว
ซูเปอร์มาร์เก็ตหยิบของหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้เช็ดแบบต่างๆที่
มันกระเด็น ใช่
ที่เรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดอะ
ตกเลย
เช็ดอุปกรณ์ลูกหรือว่าอะไรก็ตามลูกทำตกพื้นอย่างเงี้ยเอาขึ้นมาอุ้ยแต่ละลูกเอ้ยทำของมามีพังหมดเลย ออกมา
จำจำจ
โอ้ย
ำจำจำ
หืม ที่เขาทำล็อกเอาไว้ก็คือ อะไรเนี่ย
สิสิ
ออกมาเลยอ้วน มันทำหลุดอีกแล้วพี่นุชทำ
แล้วเหรอ
อันนี้ตกรางอีกแล้ว
อันอัน
แล้วอันนี้อันนี้ก็คือหลุดออกไปอีก ดูดิโก่งออกไปอย่างนี้เลยพี่นุช
จำจำ
อืม
เนี่ยมีอะไรไม่รู้เขียวๆหลุดออกมาเนี่ยข้างหลังอะ ออกมาเลย ออกได้ไหมล่ะออกไม่ได้แล้วต้องเข้าไปทำไมเนี่ย มานี่ โอ๊ย ฉันจะวางของยังไงก่อนดีดูไอ้นี่ก็มาลื้อของ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งกล้องตรงนี้
เอา
อ่ะ
ก่อน
ออกมา เอ้ย ไม่เข้าไปแล้วนะ อ๋อโอเค
เขาล็อกไว้แล้ว
เออเอาก็นึกว่ามันแอน
ตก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 ค่ะ
อ่ะวุ่นวายไหมล่ะกับฉัน
คุณจะตกนะคะคุณเอาลงไปเล่นข้างล่างได้ไหม
อ่านี่ ดูอย่างนี้แล้วกันเนาะจะได้วิ่งจับลูกไปด้วย
จ้ะ อ่ะไป
ออกมา
จะจุจุน้ำ
เอาละ
ตก
มันไม่มีข้อความขึ้นเลยอ่ะมันต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆเลย เอาเจอแล้วเหรออีกตัวหนึ่ง
นี่แหละไม่ไปไหนหรอก
ไอ้ว่าเอาอันนี้มา พอแล้วลูก โอ้ยมันกินเกลี้ยงเลยพี่นุช
ดีไม่กินดีไหม
ดูเขากินเก่งไหมล่ะดู เกลี้ยงเลย ข้าวไปในปากไม่ขมด้วยนะ
ดี
นะคะที่ช่วยเช็ดตรงนี้ก่อน
เอาเอา
ไปเช็ดโต๊ะ ตรงนั้นมันแดงเต็ม
เอาเอา
ก็เนี่ยมันกินมอมแมมทั้งวันไง
ปาก
อืม โอเค มามี พี่เจมามี
นั่งดีๆสิคะ เอาขาออกมาค่ะวาวา
เบ
นี่นี่นี่พยายามจะไปหยิบโทรศัพท์มามี อ้วนมามีเห็นนะ
ใช่
เห็น
เอาขาออกมาค่ะ อ่ะไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นนะตรงเนี้ย
เอาเอา
<laughs>
จำจำจำ
ช้ำช้ำ
อุ้ยระวังชนกันค่ะ
เอาเอา เอาเอา
<laughs> อ่ะเต้นเต้นเต้น
เออเออ ไปผิดตัวเหรอ
<laughs> ชอบชอบชอบออกกล้องคนเนี้ย
เอามองแล้วมองมองกล้องด้วย
เอามองกล้องด้วยค่ะนักแสดง
เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่ตบมือเอาเพลงตบมือเร็ว
<laughs>
เอามา
เอาใหม่เอาใหม่ รู้เลยว่าเพลงไหน เอ้ย
โอเค เออ เอาจบอ่ะ
อืม
พี่นุชพี่นุชดูในไลน์ให้หน่อยดิว่ามันมีข้อความขึ้นไหมหรือมันได้ยินเสียงไหม อุ้ย <laughs> ทำอะไร
โม
ของอะไรทีพีเหรอ
ที พี ค่ะ
สิบ
อะไรอะไรอะไร อะไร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  อะไรอะไรคะไปไหนคะ ไปไหนคะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวไหนคะ อันนั้นมันกิฟต์ใครอะคะ อ่ะกิฟต์พี่วานี่คะ
ไอไอ
มานี่มามีไปติดให้พี่วาวาเอามานี่มาให้มามี อีกอันนึงด้วยสิขอบคุณค่ะ อ่ะมันเงียบๆอ่ะงั้นมามีไปก่อนดีกว่าเนอะรอบเช้า บ๊ายบายทุกคนนะคะ